โครงการส่งเสริมสวัสดิการเพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่การเกษียณอย่างมีคุณภาพของประชากรวัยแรงงานอายุ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ปี ภายใต้กิจกรรม ส่งเสริมสวัสดิการแรงงานสูงอายุเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานี วัตถุประสงค์โครงการ ประชากรของประเทศไทยมีแนวโน้มประชากรสูงอายุจะมีสัดส่วนเพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็ว ในขณะที่ประชากรวัยเด็กและวัยทำงานลดลง ส่งผลให้ประเทศไทยก้าวสู่ยุคสังคมผู้สูงอายุ การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวส่งผลให้อายุเฉลี่ยของแรงงานไทยมีอายุตั้งแต่ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ปี จะมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นและมีบทบาทสำคัญในการสร้างผลิตภาพแรงงาน เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่การเกษียณอย่างมีคุณภาพ โดยมุ่งเน้นการส่งเสริมกิจกรรมด้านการดูแลสุขภาพ การสร้างการเรียนรู้ด้านวินัยการออม การดำเนินชีวิตตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การดูแลสุขภาพอนามัยของตนเอง เพื่อให้แรงงานกลุ่มนี้อยู่ในสังคมอย่างมีความมั่นคง สามารถเข้าถึงบริการของภาครัฐและมีคุณภาพชีวิตที่ดี สิทธิที่ลูกจ้างพึงได้รับเมื่อเกษียณอายุทำงาน กฎหมายคุ้มครองแรงงานบัญญัติเกี่ยวกับการเกษียณอายุและการจ่ายค่าชดเชยเรื่องการเกษียณอายุการทำงานดังนี้ หนึ่ง กรณีกำหนดการเกษียณอายุก่อนครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ ให้ถือว่าการเกษียณอายุเป็นไปตามข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน หรือสัญญาจ้าง หรือข้อตกลงระหว่างนายจ้างและลูกจ้าง สอง กรณีกำหนดการเกษียณอายุเกินกว่า หกสิบ ปีบริบูรณ์ หรือไม่ได้มีการกำหนด ลูกจ้างมีสิทธิขอเกษียณอายุได้เมื่อมีอายุครบ หกสิบ ปีขึ้นไป และให้มีผลเมื่อครบ สามสิบ วันหลังการแสดงเจตนายื่นขอเกษียณ สิทธิค่าชดเชยที่ลูกจ้างจะได้รับแบ่งเป็น หก กรณีดังนี้ หนึ่ง ลูกจ้างที่ทำงานมาครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันแต่ไม่ครบ หนึ่ง ปี ได้รับเงินค่าชดเชย สามสิบ วัน สอง ลูกจ้างทำงานครบ หนึ่ง ปีแต่ไม่ครบ สาม ปี ได้รับเงินค่าชดเชย เก้าสิบ วัน สาม ลูกจ้างทำงานครบ สาม ปีแต่ไม่ครบ หก ปี ได้รับเงินค่าชดเชย หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน สี่ ลูกจ้างทำงานครบ หก ปีแต่ไม่ครบ สิบ ปี ได้รับเงินค่าชดเชย สองร้อยสี่สิบ วัน ห้า ลูกจ้างทำงานครบ สิบ ปีแต่ไม่ครบ ยี่สิบ ปี ได้รับเงินค่าชดเชย สามร้อย วัน หก ลูกจ้างทำงานครบ ยี่สิบ ปีขึ้นไป ได้รับเงินค่าชดเชย สี่ร้อย วัน การดำเนินชีวิตตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
แนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวคิดของในหลวงรัชกาลที่ เก้า เพื่อเป็นหลักให้คนไทยนำมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต โดยคนไทยส่วนใหญ่มักจะเข้าใจตรงกันว่า ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาที่ส่งเสริมให้คนไทยเรียนรู้การประหยัด การออม และหลักการในการทำการเกษตรเท่านั้น แต่จริงๆ แล้ว ปรัชญานี้สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตของคนเราได้มากมาย ทั้งด้านการเรียน การใช้ชีวิต และการทำงาน เพราะปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คือหลักคิดสู่ความสำเร็จที่สามารถนำไปใช้ได้กับทุกๆเรื่องในชีวิต เพื่อก่อให้เกิดความสมดุลอยู่ร่วมกับผู้อื่นและสิ่งแวดล้อมได้อย่างมีความสุข คิดอย่างพอเพียง คิดอย่างไร การคิดตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงประกอบไปด้วย ความพอประมาณ หมายถึง ความพอดี ไม่มากเกินไป และไม่น้อยเกินไป โดยไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น ความมีเหตุผล หมายถึง การใช้หลักเหตุและผลในการตัดสินใจเรื่องต่างๆ โดยพิจารณาจากเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นอย่างรอบคอบ การมีภูมิคุ้มกัน หมายถึง การเตรียมความพร้อม ความรู้ ที่จะรับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงทางด้านต่างๆ ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตทั้งใกล้และไกล แต่ความพอประมาณ ความมีเหตุผล และภูมิคุ้มกัน ก็ยังไม่เพียงพอที่จะทำให้เราไปสู่ความสำเร็จได้ หากทั้งหมดไม่ตั้งอยู่ในสองเงื่อนไข คือ เงื่อนไขความรู้ มีความรู้ ความรอบคอบ ความระมัดระวังในการดำเนินชีวิต และการประกอบการงาน เงื่อนไขคุณธรรม มีความซื่อสัตย์ สุจริต และความอดทน ใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิตและสิ่งแวดล้อม แล้วเราจะนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ได้อย่างไรล่ะ ตัวอย่างเช่น นำหลักคิดพอเพียงมาใช้กับการทำงาน ความพอประมาณ คือ ความพอประมาณในการทำงาน พอประมาณกับเวลา การจัดสรรเวลา และทุ่มเทให้กับงานอย่างเหมาะสม ไม่มากเกินไปจนทำให้ตนเองมีสุขภาพแย่ลง หรือไม่มีเวลาพักผ่อน ความมีเหตุผล คือ การทำงานเราทำเพื่ออะไร เพื่อให้เกิดรายได้จากการทำงาน เพื่อพัฒนาความสามารถของตนเอง เพื่อทำให้เกิดคุณค่าในตนเอง ภูมิคุ้มกัน คือ เราจะทำงานอย่างไรให้มีประสิทธิภาพและมั่นคง ต้องมีความรู้ในงานที่ทำ และต้องเพิ่มพูนความรู้ตลอดเวลา ต้องไม่ประมาทกับงานที่ทำ ต้องสร้างร่างกายให้มีความพร้อมสำหรับการทำงาน เงื่อนไขความรู้ รู้ขั้นตอนและทักษะในงานหรืออาชีพที่ทำ รู้จักการป้องกันตนเองและผู้อื่นจากอันตรายในงานที่ทำ หมั่นฝึกฝนพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลา และที่สำคัญคือ เงื่อนไขคุณธรรม มีความรับผิดชอบต่อภาระหน้าที่ ต้องตรงต่อเวลา มีความขยันและอดทน จะเห็นได้ว่าหากเรานำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้กับทุกเรื่องในชีวิต เพื่อให้เกิดประโยชน์และความสุขในการทำงานอย่างแท้จริง การเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จึงเป็นการเรียนรู้หลักคิด คิดได้ คิดเป็น นำไปสู่การดำเนินชีวิตได้อย่างพอเหมาะ พอดีกับตนเอง สังคม ทรัพยากร และสิ่งแวดล้อม เพราะคนพอเพียง คือคนที่สามารถสร้างสมดุลในการดำเนินชีวิต และนั่นจะนำไปสู่การเป็นคนที่มีความสุขอย่างแท้จริง
การส่งเสริมวินัยการออมและการดูแลสุขภาพอนามัยของตนเอง
หลายคนอาจคิดว่าเรื่องของอนาคตยังอีกยาวไกล ยังมีเวลาอีกหลายปีค่อยเตรียมตัวก็ยังทัน ไม่ผิดหรอกค่ะ ถ้าคิดว่ายังมีเวลาอีกเหลือเฟือ แต่คุณคิดว่าตัวเองจะมีเรี่ยวแรงทำงาน และมีรายได้อย่างสม่ำเสมอไปอีกนานเท่าไหร่ ในวัยหนุ่มสาวยังเป็นวัยที่คุณสามารถจะสนุกกับชีวิตได้อยู่ หลายคนใช้ชีวิตแต่ละวันหมดไปกับการกินดื่ม เที่ยว ทำงาน ใช้เงิน โดยไม่ทันได้ฉุกคิดเลยว่า เวลาได้ผ่านเลยไปขนาดไหนแล้ว กว่าจะรู้สึกตัวอีกที คุณก็อาจเข้าสู่วัยสูงอายุโดยไม่ทันรู้ตัว แล้วถ้าคุณเพิ่งจะเตรียมตัวในวันนั้น มันก็อาจจะสายเกินไป ถ้าอย่างนั้นวันนี้เรามาดูกันว่าเราสามารถทำสิ่งใดได้บ้าง ที่จะทำให้บั้นปลายชีวิตของเราเป็นช่วงชีวิตที่ดีและมีความสุข จริงอยู่ที่ประเทศของเราก็มีนโยบายช่วยเหลือเงินสวัสดิการแก่ผู้สูงอายุขั้นต่ำที่เรียกว่าเบี้ยยังชีพขั้นต่ำเดือนละหกร้อยบาท แต่อย่าลืมว่าคุณในวัยชราก็ยังต้องกินต้องใช้ด้วยอัตราค่าครองชีพที่สูงขึ้นทุกวัน หลังจากคุณเกษียณเมื่ออายุหกสิบ คุณอาจต้องอยู่ไปอีก สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี หรืออาจถึง สี่สิบ ปี และถ้าคุณไม่มีบุตรหลานหรือญาติพี่น้องคอยดูแลล่ะ เพียงแค่ หกร้อย บาทต่อเดือน มันจะเพียงพอกับทุกๆอย่างในชีวิตของคุณหรอ เพราะฉะนั้นการที่เราได้เตรียมตัวเราเองให้พร้อมกับการเป็นผู้สูงอายุในอนาคต เราก็จะไม่เป็นภาระให้กับส่วนรวม แม้ในอนาคตมาตรการความช่วยเหลือต่างๆจะมาไม่ถึง เราก็ยังพร้อมที่จะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุได้อย่างมั่นใจ เรามาเริ่มกันที่การออม ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการเตรียมตัวเข้าสู่วัยผู้สูงอายุที่สำคัญ และสามารถลงมือทำได้เลย หากคุณไม่อยากลำบากตอนแก่ก็ต้องเริ่มคิดและออกแบบชีวิตในวัยเกษียณซะตั้งแต่วันนี้ ด้วยการเริ่มออม เก็บเล็กผสมน้อย เพื่อคุณภาพชีวิตในฝันที่คุณอยากเป็น วันนี้เรามีความมหัศจรรย์ของการออมมาเล่าให้คุณฟังค่ะ รู้หรือไม่ว่าถ้าคุณเริ่มออมตั้งแต่ยังเป็นหนุ่มสาว ไม่ต้องมากมาย เพียงแค่เดือนละ หนึ่งพัน บาท แต่เพิ่มจำนวนเงินออมปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ จนถึงเกษียณ คุณคิดว่าเราจะสามารถมีเงินเก็บเท่าไหร่ หนึ่งล้านบาท หรือ สองล้านบาท แค่นี้ยังน้อยไปค่ะ เพราะคำตอบที่ถูกต้องคือ สิบ ล้านบาท ซึ่งคิดว่าเงิน สิบ ล้านบาทหลังเกษียณนั้น น่าจะพออยู่ได้อย่างสบาย ดังนั้นคงไม่ยากเกินไปใช่ไหมสำหรับการเริ่มออมตั้งแต่วันนี้ แต่อย่างไรก็ตามควบคู่กับการออมทรัพย์ คือการใช้ชีวิตเพียงพอ กินอยู่อย่างพอเพียง ก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณควรทำเสมอ ไม่ว่าจะวันนี้หรือวันหน้า เมื่อออมทรัพย์แล้ว สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าก็คือการออมสุขภาพ เพราะการมีสุขภาพดีนั้น นอกจากจะทำให้คุณไม่ต้องเจ็บป่วยในวัยชรา ซึ่งทำให้ชีวิตคุณยากลำบากกว่าการเจ็บป่วยในวัยหนุ่มสาวหลายเท่าแล้ว ยังเป็นการลดค่ายาและค่าใช้จ่ายอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับการรักษา ซึ่งทำให้การออมของคุณประสบความสำเร็จได้โดยง่ายด้วย เชื่อหรือไม่ว่าผู้สูงอายุเกินกว่าครึ่ง เสียชีวิตจากโรคที่สามารถป้องกันได้จากการดูแลสุขภาพตัวเองตั้งแต่วัยหนุ่มสาว นั่นก็คือโรคมะเร็ง โรคหัวใจและหลอดเลือด ไขมันในเลือดสูงและโรคหลอดเลือดหัวใจ วัณโรค ปอดอักเสบ โรคระบบทางเดินหายใจ โรคเบาหวาน โรคจากการดื่มแอลกอฮอล์ เช่น โรคตับแข็ง มะเร็งตับ ตับอ่อนอักเสบ โรคกระเพาะและกระเพาะรั่ว ภาวะเลือดออกจากทางเดินอาหาร เป็นต้น ซึ่งทั้งหมดนี้เราทุกคนสามารถหลีกเลี่ยงและป้องกันได้ด้วยการ หนึ่ง เลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย กินอาหารให้ครบ ห้า หมู่ สอง ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ต่อเนื่อง สามสิบ นาที เป็นเวลา สามถึงห้า วันต่อสัปดาห์ สาม หลีกเลี่ยงการดื่มเหล้าและสูบบุหรี่ สี่ พักผ่อนให้เพียงพอ ไม่หักโหมทำงานหนักจนเกินไป ห้า ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอ ปล่อยวางในบางเรื่องที่ทำให้เราเครียดนะคะ หก เมื่อเกิดความผิดปกติของร่างกาย ควรรีบไปพบแพทย์ในทันที หรือควรตรวจสุขภาพประจำปีละหนึ่งครั้ง แต่จากสถิติพบว่าประชากรเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังมีพฤติกรรมดื่มเหล้าและสูบบุหรี่เป็นประจำ และประชากรวัยรุ่นกับวัยทำงานมีสถิติการบริโภคอาหารครบสามมื้อน้อยกว่าวัยเด็ก แต่กลับมีสถิติบริโภคอาหารว่าง อาหารฟาสต์ฟู้ดมากกว่าวัยเด็ก นั่นแสดงให้เห็นว่าเรายังมองเรื่องการดูแลสุขภาพเป็นเรื่องที่ผลัดไปก่อนได้ หารู้ไหมว่านั่นคือสัญญาณอันตรายที่จะนำมาซึ่งโรคร้าย หากคุณไม่ยอมป้องกันก่อนถึงวัยสูงอายุ ดูแลสุขภาพของคุณตั้งแต่วันนี้ เพราะเมื่อถึงวันที่คุณแก่ชรา คุณจะรู้ว่าการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐขนาดไหน
ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานี